ลำดับต่อไปนะครับก็คือการฝากเงินเข้าสู่ระบบของ dollarfx นะครับผมขั้นตอนแรกก็คือเวลาท่านนะครับล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ไหมครับท่านต้องการที่จะฝากเงินนะครับหรือจะถอนเงินนะครับจะต้องเป็นในส่วนของ My Account เท่านั้น นะฮะ เงินที่ท่านจะฝากหรือถอนนะครับจะเป็นเงินที่อยู่ใน e-wallet นะครับซึ่ง e-wallet ของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า balance นะฮะอย่างในภาพนี้นะครับผมมีเงินอยู่ทั้งหมด 5.07 ดอลลาร์นะครับตรงนี้ คราวนี้เกิดผมอยากจะฝากเงินนะครับทุกท่านเวลาสมัครใหม่ก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เวลาการฝากเงินนะครับท่านก็ไปที่คำสั่ง deposit นะครับผมนะฮะเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าการฝากเงินของท่านนะครับจะฝากแบบไหนระหว่างฝากโดยใช้ Bitcoin ครับ นะฮะถ้าใช้ Bitcoin นะครับท่านก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับว่าให้ท่านนะครับจ่ายเงินโดยใช้รหัสโค้ดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านนะครับไม่ได้ใช้ Bitcoin นะครับ ท่านก็สามารถนะครับที่จะฝากเงินนะครับโดยการโอนเงินเข้าธนาคารครับก็โดยกดคำว่า Bank Transfer ครับ คราวนี้พอกด Bank Transfer เสร็จใช่ไหมครับก็จะขึ้นเลขบัญชีนะครับ ขึ้นมานะครับแต่เลขบัญชีนี้คือเลขบัญชีตอนถอนเงินนะครับตรงนี้อันนี้จะไม่เกี่ยวนะครับ คราวนี้ ให้ท่านนะครับจะฝากเงินนะครับท่านจะกดตรงคำว่า Line ครับตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปใน Line นะครับก็จะเกิดนะครับบาร์โค้ดนะครับให้ท่านสามารถที่จะแอดนะครับ Line ของทางบริษัทนะครับแล้วเข้าไปคุยกับเขานะครับเพื่อขอเลขบัญชีและทำการโอนเงิน ทางบริษัทจะทำการเชื่อมต่อให้ได้เลยครับผมนะฮะตรงนี้นี่คือวิธีการฝากเงินวิธีที่1นะครับแต่ตอนนี้นะครับบริษัทนะครับได้ทำการนะครับตั้งนะครับเขาเรียกว่าผู้ที่ดูแลการฝากเงินให้ท่านนะครับนะฮะโดยแบ่งออกเป็นประมาณ4ท่านใหญ่ๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับก็คือ การฝากเงินจะฝากกับอาจารย์ชัชวาลก็ได้นะครับนะฮะหรือ2ก็คืออาจารย์ณัฐพลนะครับ หรืออาจารย์อิสรีนะครับหรือเรียกว่าพี่ตูนของเรานะครับหรือทางอาจารย์เดี่ยวหรืออาจารย์ฟ้านะครับซึ่ง4ท่านนี้นะครับทางบริษัทมอบหมายนะครับให้เป็นคนกลางนะครับในการประสานงานนะครับเกิดท่านใดฝากเงินแล้วเงินไม่เข้าหรืออะไรนะครับ4ท่านนี้นะครับบริษัทนะครับจะทำการ เขาเรียกว่า ให้นะครับ ดูแลนะครับแล้วก็ตามเรื่องให้ในการฝากหรือถอนเงินนะครับตรงนี้ท่านนะครับอยู่สายงานของใครนะครับท่านก็เพียงแต่ติดต่อนะครับ อาจารย์นะครับที่เป็นคนดูแลของสายงานนั้นๆครับผม ส่วนในเรื่องของอัตราการฝากเงินนะครับตอนนี้ที่ thedollarfx ของเราเนี่ยเขาบอกว่านะครับถ้าสมมติท่านนะครับฝากเงินกับบริษัทครั้งแรกนะครับจะอยู่ที่1เหรียญนะครับ ต่อ35บาท นะครับ ตอนฝากนะครับ ขั้นต่ำในการฝากนะครับ บริษัทให้ที่ 30 เหรียญ หมายความว่าถ้าเกิดท่านนะครับ ต้องการฝากเงินนะครับ ขั้นต่ำๆเลยก็คือ 30 ดอลลาร์ได้ครับ คราวนี้เกิดฝากไปแล้วต้องการถอนออกมานะครับ บริษัทบอกว่าถ้าถอนจากบริษัท บริษัทจะคิด rate ที่อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์ต่อ 33 บาทนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าขาดทุน 2 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ คราวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านนะครับโอนเหรียญนะครับไปยังนะครับ user อื่นนะครับ หรือขายให้กับคนอื่น อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าพอใจของแต่ละท่านนะครับ ท่านจะขายที่เท่าไหร่ อันนี้ผมบอกไม่ได้ ท่านจะขายที่ 35 34 33 หรือเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีใครขายเกินที่ 35 ครับ เพราะถ้าเกิดขายเกิน 35 เขาก็ไปซื้อบริษัทดีกว่าใช่ไหมครับ คราวนี้แต่ที่ The Dollar ของเรานะครับ มีระบบใหม่นิดนึงก็คือ ถ้าท่านเทรดแล้วกำไรออกมานะครับ เช่นฝากไป 30 เหรียญใช่ไหมครับ ตรงนี้ แล้วปรากฏว่าทำกำไรได้อีก 30 เหรียญในพอร์ตท่านก็จะมี 60 เหรียญใช่ไหมครับนะฮะ 60 เหรียญที่ในพอร์ตท่านนะครับ ถ้าท่านนะครับนะฮะเอาในส่วนของกำไรถอนออกมานะครับ ก็คือ 30 ดอลลาร์ใช่ไหมฮะที่ถอนออกที่เกินจากตอนที่ฝากเข้ามาเนี่ย แล้วทำการเบิกกับทางบริษัทครับ บริษัทนะครับ thedollarfx จะให้อัตราแลกเปลี่ยนส่วนของกำไรให้ที่ 37 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับนะฮะสรุปง่ายๆก็คือขอให้ท่านอย่าขาดทุนเป็นอันโอเค เห็นไหมครับ อันนี้คือโครงสร้างของการฝากเงินหรือการถอนเงินของทางบริษัทดอลลาร์นะครับคราวนี้ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราจะทำการโอนเงินระหว่าง user ให้ท่านลองดูนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ เงินใน balance นี่มีอยู่ 5 ดอลลาร์นะครับ เราจะทำการโอน เราจะไปในส่วนของ My Account นะครับจำไว้นะครับว่าถ้าเป็นเงินจริงของเรานะครับทำการฝากเงินโอนเงินจะอยู่ในส่วนของ My Account เท่านั้นนะครับ เงินที่จะโอนเข้าบัญชีเราได้จะอยู่ในส่วนของ balance ตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกตรงนี้ว่า e-wallet ครับ แล้วท่านก็ไปในส่วนของ transfer money นะครับ แล้วใส่รหัสเลขนะครับ ที่ท่านต้องการโอนเงินเข้าไปนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ผมก็จะใส่เลขนี้เข้าไปนะครับ ขวามือนะครับ ตรงนี้จะมีชื่อนะครับขึ้นมานะครับ ชื่อนี้นะครับจะเป็นชื่อที่บอกว่ารหัสนี้คือชื่ออันนี้นะครับ ให้ท่านเช็คก่อนนะครับ ว่าชื่อตรงกับที่เขาบอกไหม ถ้าไม่ตรงแสดงว่าท่านกรอกเลขผิดนะครับลำดับถัดไปก็คือนะครับ จะทำการใส่จำนวนเงินนะครับ ในการที่จะโอนหาเขานะครับ อย่างตอนนี้ผมอาจจะโอนสัก 2 ดอลลาร์อะนะครับ ทดสอบดู เลขในการโอนนะครับ ขอย้ำนะครับ จะต้องเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ 5.07 ท่านจะโอน 5.07 ไม่ได้ เต็มที่ก็คือโอนได้ 5 ดอลลาร์นะครับ ผมอาจจะโอนสัก 2 ดอลลาร์นะครับ ส่วนคอมเมนต์ก็คือเขียนนะครับนะฮะในการโอนนะครับว่าท่านนะครับโอนไปเนี่ยนะครับ เรียกว่าโอนไปเพื่ออะไรเช่น นะครับ อาจจะเขียนว่า ขายเหรียญนะครับ โอเคนะฮะ นะครับ2นะฮะ ดอลลาร์อย่างเขียนอย่างนี้ ท่านจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเตือนความจำครับตรงนี้ว่าขายเพราะอะไรหรือเพราะเหตุผลอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านเอามือถือนะครับขึ้นมานะครับ แล้วใส่เลข Google Authent ที่ท่านผูก กันไว้นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับ ก็ได้เลขนะครับ ดังนี้นะครับ เมื่อได้เลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็กดคำว่า send ครับ เขาจะถามว่าชัวร์ไหมก็ตกลงครับ โอเค เห็นไหมฮะ งวดนี้ก็คือสำเร็จลุล่วงไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเลขนะครับที่ท่านใส่ในโค้ดตรงนี้ผิด ก็ไม่ได้นะครับ นะฮะ คราวนี้เห็นไหมฮะ ในเงินของเราก็จะเหลือแค่ 3.07 ดอลลาร์ ก็คือโอนไปแล้ว 2 ดอลลาร์นะครับ คราวนี้สุดท้ายก็คือการเบิกเงินกับบริษัทนะครับ การเบิกเงินกับบริษัทก็จะต้องเป็นในส่วนสุดท้ายครับเขาเรียกว่า withdraw ครับ นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง bank transfer ครับ มีข้อแม้นิดนึงนะครับ การจะโอนเงินกลับได้นะครับ จะต้องถูก verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะต้อง verify เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ได้ verify นะครับ ท่านจะไม่สามารถโอนเงินออกจากธนาคารได้ โดยที่ว่าท่านจะต้องทำการส่ง book bank นะครับ ตรวจสอบยืนยันให้ถูกต้องก่อน คราวนี้กดที่ Bank Transfer นะครับ ก็จะมีเลขนะครับ ธนาคารนะครับ ที่ท่านผูกเอาไว้กับทางบริษัท ท่านก็ใส่ว่าท่านต้องการเบิกจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าท่านมีเงินเหลือในการถอนได้เนี่ย3ดอลลาร์นะครับ ท่านก็ใส่ไป3ดอลลาร์นะครับ เป็นเงินเท่ากับกี่บาทเขาจะบอกเราตรงนี้นะครับ แต่มีนิดหนึ่งนะครับนะฮะตอนนี้ผมจะถอนไม่ได้ เนื่องจากบริษัทเขามีกฎข้อหนึ่งครับว่า การจะถอนเงินนะครับ ตรงนี้จะต้องถอนขั้นต่ำนะครับ50 ดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นถ้าผมมี 3 ดอลลาร์ผมก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ หลังจากสมมติว่าถอนได้ละกันใส่ 50 ไปนะครับสมมตินะครับ ก็คือ 1,650 บาท ตรงนี้ ท่านก็ต้องใส่เลข Google Authent ที่อยู่ในมือถือของท่าน ใส่เข้าไปแล้วกด Withdraw ก็จบครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นตรงขวามือครับตรงนี้ว่าท่านกำลังทำการถอนเงินอยู่นะครับ ซึ่งเงินจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เกิดสมมุติว่ามันใกล้ๆจะ 24 ชั่วโมงแล้ว เช่น 22 ชั่วโมง 23 ชั่วโมง แล้วเงินไม่เข้านะครับ ให้ท่านติดต่อครับกับอาจารย์นะครับ หรือทางบริษัทนะครับ ทางไลน์ได้เลยครับผม ทางบริษัทจะทำการเช็คข้อมูลและตรวจสอบให้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอนครับ โอเคครับ อันนี้คือภาพรวมของการฝากเงินถอนเงินนะครับ นะฮะ เข้าส่วนของ My Account นะครับ ฝากเงินเลือก deposit นะฮะ โอนเงินระหว่างกันคือ transfer money ถ้าถอนเงินคือ withdraw ถ้าท่านกำไรนะครับ 37 บาทนะฮะต่อ 1 ดอลลาร์ ท่านก็กด withdraw เหมือนกันครับ ทางบริษัทจะทราบเลยครับว่า เงินที่ท่านถอนคือถอนในส่วนของกำไรที่เกินจากการฝากไปหรือเปล่า ท่านไม่ต้องตกใจครับ ตรงนี้บริษัทเขาเช็คได้ครับ โอเคครับ ก็ขอนะครับให้ท่านโชคดีในการเทรดครับ สวัสดีครับ